เอาละฮะสวัสดีฮะวันนี้มาพบกับผมอีกแล้วนะฮะแซมมี่Gamer กับเกม night crows night crows นะฮะตอนนี้เรากำลังตีบอสอยู่นะ สามสิบสามทับสี่นะเป็นบอสที่แบบน่าจะตึงสุดนะในช่วงนี้สำหรับใครที่แบบพลังน้อย ซี พี น้อยนะฮะ มารับชมรับดูได้ฮะใครเข้ามาแล้วอย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด subscribe ให้ผมด้วยนะถ้าดูคลิปนี้อยู่นะครับเป็นกำลังใจให้ผมด้วยว่า buff เฮียนี่แม่งม้านี่โหดมากเลยนะมันไม่มีที่บัคให้เรานะทุกคนนะ สิ่งเดียวที่เราทำได้คือกระโดดนะก็กระโดดเป็นจิงโจ้นะ <laughs> ไปรับ buff heal จากพระมานะ แล้วก็ไอ้นี่มานะ เพื่อที่ว่าเราจะได้ผ่านบอสเอาเฮียแล้วไม่ตีวะไม่ตีบอสวะ โอ้ยเฮียมาแล้วชิบหายแล้ว เราต้องทำเลือดอย่าให้ต่ำกว่าครึ่งหลอดนะ เดี๋ยวตายฮะพยายามฮิวเลือดให้สูงๆไว้ก่อนนะครับ โดดนะโดดอย่างเงี้ยโดดอย่างเงี้ยเอ้ยเหี้ยเซิร์ฟกระตุก
H P is below a certain level.
โอ้โดนแรงมากครับโดนแรงมากเมื่อกี้นี้
Your H P is below a certain level.
เมื่อกี้ผมโดน แรงมาก เหี้ย buff พระหมดแล้ว เห็นแล้ว เดี๋ยวผมวิ่งก่อนวิ่งฮิวเลือดก่อนนะ วิ่งฮิวเลือดไปก่อนนะ วิ่งไปก่อนครับวิ่งไปก่อนวิ่งไปก่อน วิ่งไปก่อนวิ่งไปก่อน อีกสามรอบนะทนไว้ทนไว้ ทนไว้ทนไว้ ผมฮิวยาวไว้ครับผม ผมฮิวยาวไว้ก่อน ตีทีนึงก่อนตีตี skill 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 เก็บไปครับผมวิ่งครับ วิ่งอย่างเดียว free running ครับ free running ครับวัดระยะบอสให้ดีครับผม ไปครับผมวิ่งครับวิ่งฮิวเลือดไปก่อน วิ่งฮิวเลือดไปก่อนฮิวเลือดไปก่อน ฮิวเลือดไปก่อน skill รีแล้วตีครับผม ฮิวตีแล้วเราสวน จังหวะนี้ผมจะสวนไปแล้ว ฮิวครับฮิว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  ฮิวอย่างเดียวฮิวอย่างเดียว ฮิวแล้ววิ่งครับผม ฮิวแล้ววิ่งตี ตี ฮิว skill skill ครับผมไปครับวิ่งครับผมวิ่ง วิ่งแล้วโดดครับ วิ่งแล้วโดดให้บินฮะ บินเพื่อยืดยืดระยะในการให้เรามีเวลาฮิวเลือดนะ สวนนะผมฮิวมาแล้วฮิวมาแล้ว ฮิวมาแล้ว จังหวะนี้ผมจะสวน ไปแล้วไปแล้ววิ่งครับผม free running ครับผมวิ่งอย่างเดียว วิ่งอย่างเดียว วิ่งอย่างเดียวผม วิ่งแล้วบินให้ได้ครับผม โอเคได้แล้วบินพุ่งให้ได้ครับผม ไปฮิว ฮิว skill ดิ skill ดิเฮ้ย skill ดิเฮ้ย ไปแล้ววิ่งครับผม วิ่งครับโอ้ยโดนตี วิ่ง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  วิ่งแล้วบินโอเคไอ้เหี้ยตกตก ตกครับผม ฮิวก่อนฮิวเลือดก่อนฮิวเลือดก่อน โอเคตี ตีผมตีไป ตีไปตีไป ตีไปโอ้ยวิ่ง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  วิ่งครับผมฮิวเลือดอย่างเดียวฮิวเลือดอย่างเดียว ฮิวเลือดอย่างเดียวครับผม วิ่งก่อนวิ่งก่อน ตีครับผมไปแล้ววิ่งวิ่งครับผม วิ่งก่อนวิ่งก่อนวิ่งจังหวะนี้โดนแรง โดนแรงครับผม โอเควิ่งก่อนวิ่งก่อนครับวิ่งให้ฮิวเลือดก่อนครับ วิ่งฮิวเลือดวิ่งฮิวเลือด ตี ตีคืน ฮิว skill ช็อต โดนไม่โดนช่างมันฮะ เราวิ่งให้ skill โดนอย่างเดียวพอ วิ่งเราต้องวิ่งฮิวเลือดให้ทันนะทุกคนนะ ไอ้ผม เออ บอสครับผมตีตี ตีแล้ว skill skill ไปไปแล้ววิ่งครับผม วิ่งวิ่ง วิ่งอย่างเดียววิ่งอย่างเดียว วิ่งอย่างเดียว วิ่งอย่างเดียว ตีครับผมตีตี ตี ตีไปวิ่งครับผม free running ครับ เหลือแค่หลอดหลอดไก่สิบเปอร์เซ็นต์ หนึ่งหลอดสิบเปอร์เซ็นต์ หนึ่งหลอดสิบเปอร์เซ็นต์สวนจังหวะนี้ผมจะสวน แค่คลิปตาเดียวไปแล้ววิ่งครับ skill รีไม่ทันไม่เป็นไรครับเราวิ่งก่อน วิ่งก่อน วิ่งก่อน วิ่งก่อนวิ่งก่อน วิ่งแล้วตี skill วิ่งวิ่ง วิ่งอย่างเดียว อียังไม่มีอะไรนอกจากคำว่าวิ่งครับผม วิ่งเพื่อฮิวเลือดครับ โอเคสวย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  ตี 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 ตีไป วิ่งครับผม วิ่งอย่างเดียว โอเควิ่งเพื่อฮิวเลือดครับ เอ้ยอู้เกือบเกือบหลุดระยะ หาย แม่ไอ้บอสโง่กับวิ่งอยู่ระยะผม เกือบไปแล้ว เกือบไปแล้วแล้ว buff พระไม่มีแล้วด้วยนะ buff พระผมไม่มีแล้วนะ ปึ๊บ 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 ต้องลุ้นให้ผม skill เข้าทุกดอกอ่ะ ต้องลุ้นให้ผม skill เข้าทุกดอกอ่ะ วิ่งก่อนวิ่งก่อน วิ่งก่อน วิ่งก่อนวิ่งก่อน ตี ตี ตีตี ตีวิ่งเข้าไป วิ่งครับผมวิ่งกระโดดวิ่งกระโดดบิน วิ่งกระโดดบิน วิ่งกระโดดบินโอเค วิ่งกระโดดบิน skill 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 ใส่มัน skill ใส่หน้ามัน โอเค ไปแล้วมัน skill อย่างนี้เราวิ่งเลยฮะ มีโอกาสได้รีเลือดครับผม โอ้ยเจ็บ รอ skill ก่อนรอ skill รีก่อน มา skill รีละมาตี ตีสวยสวย สวยสวย วิ่งดีครับโอ้ยวิ่งเจ็บเจ็บเจ็บ ตรงนี้เจ็บตรงนี้จังหวะนี้เจ็บ รอ skill รีก่อนรอ skill รีก่อนรอ skill รีก่อน skill รีแล้วสวยตี ตีโหไม่โดน ช็อตช็อต skill ไป ไป วิ่งครับผม ท่านี้มันทำให้เราได้ฮิวเลือดนะ ท่าไอ้นี่ของมันอะ skill มาแล้วตี skill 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 วัดไปเลย skill
H P is below a certain level.
skill วิ่งก่อนวิ่งก่อนวิ่งก่อน
Your H P is below a certain level.
วิ่งก่อน วิ่งก่อนรอ skill heal ก่อน
H P is below a certain level.
skill รีก่อน ช็อตดิ
H P is below a certain level.
เออ เออ
Your H P is below a certain level.
เออ วิ่งก่อน วิ่งก่อนเดี๋ยวตาย
Your H P is below a certain level.
เดี๋ยว เผื่อโดน skill แรงๆของมันทีเดียวแตกอีกตัวเลยนะ
Your H P is below a certain level.
วิ่งก่อนรอ skill ก่อนรอ skill ก่อนอีกนิดเดียวเราจะผ่านแล้วทุกคน
H P is below a certain level.
อีกนิดเดียวอีกนิดเดียว อีกนิดเดียวครับผม
H P is below a certain level.
skill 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 ช็อตทีนึง
H P is below a certain level.
เอ อ
Your H P is below a certain level.
ผมตี quest นี่ยากมากทุกคน ผ่านมา ยากมาก ใครชอบคลิปนี้นะผมอย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะ ขอบคุณด้วยนะครับที่รับชมรับฟังรับดูนะ แล้วก็กดไลค์กดติดตามนะ ใครจะส่งซีนะเดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ให้นะขอบคุณครับโอ้โห ยากมากยากมาก ผมไปแลกเอารับเนี่ย buff จากเพื่อนผมเนี่ยโอ้โหขอบคุณครับ อืม ตึงจัด กว่าจะผ่าน นี่นะ quest นี่นะ สามสิบสี่เนี่ยสัตว์เอ้ยสามสิบสามทับสี่อ๋อ